แมวเม้าท์โอ้โห วันนี้เรามาฟังเพลงกันจุกๆเลยทุกคนไป วันนี้นะคะในคลิปนี้จะเป็น2เพลงจากซีรีส์ Pluto นิทานดวงดาวความรักนั่นเองก็คือเพลง Somewhere Only We Know ของพี่น้ำตาลนะคะ หรือว่าคือเป็นตัวแทนของไออุ่นนั่นเอง แล้วก็มีเพลงรอนะของน้องฟิล์มที่เป็นแบบว่าแทนน้องเมย์นะคะโอ้โหเสียงที่เปลี่ยน <laughs> เธอเปลี่ยนเสียงหรือเสียงเปลี่ยนทำไม <laughs> งงมากโอเคนั่นแหละก็เป็นเพลงของ EP 6 ที่เราเพิ่งฟังใน Behind the Scene ไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็เพลงน้องฟิล์มเนี่ยมาใน EP 78 อ่ะช่วงนั้นนั่นแหละก็เลยจะมาฟัง Somewhere Only We Know ก่อนนะคะ ทุกคนไป อันนี้มันจะเหมือนในเรื่องเลยใช่ปะ
ไม่ต้องกลัวที่เธอนั้นเคยเสียใจ
อุ้ยถ้าเหมือนในเรื่องต้องยื่นขอลิขสิทธิ์อีกแล้วโอ้ยขี้เกียจรอ
จับมือฉัน ไว้แค่นั้นพอ เดินเข้ามาในโลกที่มีแค่เรา
แปลว่าคลิปนี้อ่ะ อีกสักพักกว่าจะได้ดูเลยนะทุกคน
แล้วเธอจะพบว่ามันเรียบง่ายแค่ไหน
เพราะว่า ถ้าแบบว่าเนื้อหาแบบ
ทิ้งเรื่องที่เคยทำให้เธอมีน้ำตา
มีเนื้อหาของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องยื่นขอลิขสิทธิ์
ลุกขึ้นมาทำตามเสียงหัวใจเธอได้ไหม
ก็อีกสักพักเลยกว่าจะได้ดูคลิปนี้
ยังมีสิ่งสวยงามที่รอเพียงเธอได้พบข้างหน้าแค่กล้าแค่เดินไปด้วยกัน
ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เมื่อไหร่ก็แปลว่าเมื่อนั้น โอ้เหมือนในซีรีส์จริงๆด้วยคัดในซีรีส์มา เลยดีกว่า
Oh better things are waiting คือโลกของเราให้เธอลองคิดเหมือนเธอลอยอยู่ในอากาศปล่อยหัวใจฉันและเธอให้อยู่ในความฝันไปกับฉันไปเจอโลกที่สดใส
เฮ้ย
มีดวงดาวนับล้านกำลังส่องแสงลงมาที่เรา ทะเลภูเขาก็เต็มไปด้วยความรักของเราจะดีหรือร้ายที่ไหนก็ไม่สำคัญขอแค่มีเธอกับฉันอยู่ตรงนี้ Somewhere only we know Oh
ชอบพี่น้ำตาลชุดนี้มากเลยเนี่ย เออ มาเต้นกันในทุ่ง
แค่เพียงเธอลองมองดูรอบกาย
คือแบบเหมือนอยู่ในฝันจริงๆอะ
เธอจะเห็นหมู่มวลดอกไม้มากมาย เติมแสงในหัวใจ เธอจะได้พบสิ่งที่ขาดหาย Oh better things are waiting นี่คือโลกของเราให้เธอลองคิดเหมือนเธอลอยอยู่ในอากาศปล่อยหัวใจฉันและเธอให้อยู่ในความฝันไปกับฉันไปเจอโลกที่สดใส มีดวงดาวนับล้านกำลังส่องแสงลงมาที่เรา ทะเลภูเขาก็เต็มไปด้วยความรักของเรา จะดีหรือร้ายที่ไหนก็ไม่สำคัญขอแค่มีเธอกับฉันอยู่ตรงนี้ Somewhere only we know.
เฮ้ย เออ เอ็นดูอ่ะเต้นกระโดดดึงๆอ่ะ กระโดดกันดึงๆอ่ะน่ารักจังเลย ซีรีส์เรื่องนี้เลยเป็นการแบบว่าให้พี่น้ำตาลได้โชว์ แบบศักยภาพในการร้องเพลงแบบเยอะเลยเนาะหลายเพลงเลย
มีดวงดาวนับล้านกำลังส่องแสงลงมาที่เรา ทะเลภูเขาก็เต็มไปด้วยความรักของเรา จะดีหรือร้ายที่ไหนก็ไม่สำคัญขอแค่มีฉันและเธออยู่ตรงนี้ มีดวงดาวนับล้านกำลังส่องแสงลงมาที่เรา
น่ารัก
ทะเลภูเขาก็เต็มไปด้วยความรักของเรา จะดีหรือร้ายที่ไหนก็ไม่สำคัญขอแค่มีเธอ
แต่ฉันเห็นเนื้อเพลงแล้วฉันกลัวว่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้ Somewhere only we know.
เย้แต่ฉันเห็นเพลงแล้วฉันกลัวคือแบบว่า ไออุ่นมันจะรักเมย์เกินไปอ่ะ <laughs> ฉันกลัวว่าไออุ่นจะรักเมย์เกินไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งรู้ความจริงว่าน้องเมย์เนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่อบอุ้ม แล้วก็โกหกมาตลอดแล้วก็ เรื่อง ตาก็เหมือนกันอะ ตอนนี้น้องเมย์แบบว่าโอเคสรุปก็คือน้องเมย์เนี่ยเขา มองไม่เห็นจริงๆแล้วก็ค่อยๆจะเริ่มมองเห็นช่วงแบบ เริ่มจะมองเห็นแล้วใช่ไหมแล้วก็ยัง โกหกต่อไปอ่ะแบบว่าจะรอดูไม่ใช่ว่าโกหกแต่เขาเรียกว่าไงนะจะรอดู ไออุ่นแบบต่อไปขอให้แบบเขาแบบมองเห็นชัดกว่านี้อีกสักหน่อยเขาจะบอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วก็ไหนจะมี เรื่องประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกแล้วที่ว่าแบบว่า ฉันก็เลยกลัวว่า ไออุ่นจะรักน้องเมย์มากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อมันจะขมมาดิคือไม่ใช่อะไรหรอกก็กลัวมันจะขมไงต่อไปนะคะเป็นเพลงรอนะของ ตัวแทนแบบว่าน้องเมย์นะคะโดยน้องฟิล์มซึ่งเราอะชอบสกอร์เพลงนี้ตั้งแต่เขาปล่อยมาแบบแรกๆแล้วว่าเขาแบบหย่อนสกอร์เพลงท่อนฮุกท่อนเนี้ยเพลงเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วฉันอะก็ติดหูตั้งแต่ฟัง แรกๆเลยเออก็เลยรอเพลงนี้เมื่อไหร่จะออกมาแล้วก็นี่ launch มาแล้วเรียบร้อยเราก็เลยจะไปฟังกันนะจ๊ะเพลงรอนะ Linger OST Pluto นิทานดวงดาวความรักไปเลยจ้า
อืม อืม อืม
โอ้ย คนสวยของมามี
รู้บ้างไหม ทุ ที่ที่เธอเข้ามาใกล้กัน ใจของฉัน
โอ้ยอันนี้อบอุ่ม
มันกระซิบ บอกไปว่าต้องการเธอแค่ไหน เฝ้ารอคอยที่จะได้เจอเธอในทุกวัน เธอเข้ามาสะกดใจ
โอ้ยตายละ โอ้ยเนี่ย
ให้ฉันเอาแต่เพ้อ
น้องเมย์ตอนเด็กน่ารักมากเลยอ่ะคือแบบ
คิดถึงเธอ เธอรู้ไหมว่าดาวพลูโตงดงามเท่าไหรถึงแม้มันไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะคล้ายๆฉันที่ยังจำและรอเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก baby อีกกลิ่นความรักที่มันหอมที่มันฟุ้งยังอบอวลอยู่ในใจ เอาเป็นว่ารออยู่นะ ตอนนี้ให้ฉันเป็นที่พัก ของเธอ เธอได้ยินเสียงหัวใจฉันไหม มันร้องเรียกให้เธอเข้ามาสัมผัสและสัมผัสความรักในหัวใจ
เฮ้ย
ให้คอยนานนานคนหัวใจบางๆมันทนแทบไม่ไหว กว่าจะเจอรักที่ใจฉันต้องการจะไม่ปล่อยมือเธอ ให้หายไป เธอรู้ไหมว่าดาวพลูโตงดงามเท่าไหร ถึงแม้มันไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะคล้ายๆฉันที่ยังจำและรอเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก baby อีกกลิ่นความรักที่มันหอมที่มันฟุ้งยังอบอวลอยู่ในใจ เอาเป็นว่ารออยู่นะ ตอนนี้ให้ฉันเป็นที่พัก ของเธอ เธอได้ยินเสียงหัวใจฉันไหม
ซีนนี้น่ารักจริงน่ารักมากเลยอ่ะ
ร้องเรียกให้เธอเข้ามาสัมผัสและสัมผัสความรักในหัวใจ ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก baby อีกกลิ่นความรักที่มันหอมที่มันฟุ้งยังอบอวลอยู่ในใจ เอาเป็นว่ารออยู่นะ ต อนนี้ให้ฉันเป็นที่พัก ของเธอ เธอได้ยินเสียงหัวใจฉันไหม มันร้องเรียกให้เธอเข้ามาสัมผัสและสัมผัสความรักในหัวใจ
โหย อืม โหยเพลงแบบเมทวีจริงๆอะ คือฉันน่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เมย์ถึงรู้สึกว่าอบอุ้มกับไออุ่นต่างกันเพราะว่าขนาดเราดูแค่แบบอย่างนี้ใช่ป่ะเรายังรู้สึกเลยว่าต่างแล้วแบบลองนึกในมุมเมทวีอ่ะก็คือ ไออุ่นคือแบบเป็นแบบ อุ่นจริงๆอ่ะเป็นแบบว่าเป็นความอบอุ่น จริงๆแม้กระทั่งตอนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแต่ก็สงสารอุ้มเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่ก็สงสารอุ้มเหมือนกันใจเจ็บว่ะนี่แหละ เอออุ้ยตายละ โอเคทุกคนก็ สำหรับ Pluto นิทานดวงดาวความรักนะคะสามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ที่ช่อง GMM 25 นะคะแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ในวิวเลยนะทุกคนแล้วเพลงนี้นะคะทั้งเพลงที่แล้ว ดูชื่อเพลงแป๊บลืม <laughs> Somewhere Only We Know นะคะแล้วก็เพลงรอนะสามารถรับชมได้ที่ GMMTVRECORDS เลยนะทุกคนก็ไปสนับสนุน support ติดตามผลงานเขานะคะไปละทุกคนโอ๊ยตายละ ชอบก็ยังชอบเพลงน้องเมย์ พอฟังเต็มๆเพลงเราก็ยังชอบแต่ว่าเพลงของ อุ่นอ่ะก็จะมีความแบบว่า สดใสโลกสว่างเจิดจ้าใช่ป่ะส่วนเพลงรอนะมันก็จะแบบว่าตอนนี้ฉันยังรอเธออยู่นะยังแบบว่ารอให้เธอเข้ามา สัมผัสความรักของฉัน <gasps> เฮ้ย